สวัสดีจ้า พี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า มาจ้ะ วันนี้เป็นเช้าวันเสาร์นะจ๊ะนี่ พี่โยก็เลยขับรถผ่านมาจากที่ทำงาน จะผ่านสระหมู่บ้านผ่านอะไรอย่างงี้นะจ๊ะ ก็เลยเห็นว่ามันมีขี้เหล็ก พอจะมียอดนะจ๊ะ พอฝนตกมาใส่ดา ก็เลยว่าจะมาหาเก็บขี้เหล็กไปไว้แกงนะจ๊ะ ข้างหลังพี่โยนี่เต็มเลยนะจ๊ะ ยาวไปนู่นเลยจ้ะ วันนี้ก็มาคนเดียวอยู่นะจ๊ะ <laughs> ก็มาหาเก็บคนเดียวไม่เป็นไรจ้ะ เพราะว่ามันเก็บได้ง่ายนะจ๊ะ ไม่ยาก เดี๋ยวพี่โยจะพาไปดูนะจ๊ะว่ายอดขี้เหล็กกะที่ว่าพี่โยมาหานี่มันจะเยอะไหมนะจ๊ะ นู่นยาวไปถึงนู่นเลยจ้ะ ยาวไปถึงนู่นเลย ไปจ้ะ เดี๋ยวพี่โยพาไปดูเนาะ จ้า ยอดอัวๆ งามๆ เต็มเลยจ้ะ พี่โยก็จะมาหาเก็บแค่พอไปแกงกินนะจ๊ะ พอไปได้แกงนี่ ยอดกำลังอัวๆ เลยจ้ะ หลายอยู่จ้ะ ไป เดี๋ยวไปเก็บกันนะจ๊ะนี่ มาจ้ะ มาเก็บขี้เหล็กเก็บพี่โยด้วยจ้ะนี่ วันนี้น้องแนนก็ไปตัดอ้อยเหมือนเดิมนั่นแหละจ้ะ พี่โยก็เลยมาหาเก็บคนเดียว แมรี่ก็ให้อยู่เฝ้าบ้านนะจ๊ะนี่ ช่วงนี้ แต่บ้านพี่โยก็เชิงไม่ค่อยปลอดภัยนะจ๊ะ มันมีแบบว่ามีข่าวว่ามีคนขึ้นบ้านขึ้นอะไรกันทีดา พี่โยก็เลยบอกแมรี่ว่าเฝ้าบ้านก็ได้ว่ะ ยอดอัวๆ เลยจ้ะ โยก็จะมาหาไปแกง พอจะแกงจักหม้อหนึ่งนี่นะ ไม่เอามากเลยจ้ะ ยอดกำลังอัวๆ ช่วงนี้ฝนตก ยอดก็เลยเชิงจะออกดีนะจ๊ะ ยอดอัวดี ช่วงหน้าแล้งนี่เชิงแห้งจะไม่ค่อยมียอด เดี๋ยวเก็บไปก่อน ไปดูว่าจะไปแกงกับอะไรดี โยก็เอาไม่เยอะดอกจ้ะ เอาแค่พอไปแกงจักหม้อหนึ่งนี่นะ ยอดมันก็ยังอัวๆ หน่อยๆ อยู่นะจ๊ะ เดี๋ยวเดินไปทางนู้นต่อจ้ะ โอ้ พี่โยก็เตรียมอุปกรณ์มาตัดอย่างดีเลยนะจ๊ะ มีด โอ้ วันนี้แดดร้อนนะจ๊ะนี่นะ หลังจากที่ว่าฝนตกไป ตกก็ตกไม่แรงนะจ๊ะ ตกพอแบบให้แฉะๆ สักวันสองวันช่วงสงกรานต์นั่นแหละจ้ะ พอฝนหายไปแดดมาเปรี้ยงเลยทีนี้ วันนี้ได้กินของแซ่บเลยจ้ะ แต่ว่าคอยดูว่าจะได้แกงวันนี้เลยไหม เดี๋ยวดูสถานการณ์ทีนี้จ้ะ แต่ว่าเก็บไปต้มเอาไว้ เคี่ยวเอาไว้ มันจะเรียกเคี่ยว เคี่ยวให้มันจืด แล้วก็ใส่ตู้เย็นใส่อะไรไปได้ ถ้ายังไม่แกงวันนี้ มาเด้อจ้ะนี่ แกงขี้เหล็ก <laughs> มาเก็บขี้เหล็กกับพี่โยเด้อจ้ะนี่ อั๊วะๆ เลย เดี๋ยวสิ ต้นนี้ก็อั๊วะดีจ้ะนี่ เดี๋ยวพี่โยเอาไปเอาถุงมาใส่กันจ้ะ พี่โยเอาถุงปุ๋ยมาไว้ใส่ดา จะได้ไม่ต้องเดินกลับไปกลับมาหลายรอบ ว่ารถก็จอดอยู่นู่นนะจ๊ะ พี่โยเอาถุงปุ๋ยมาเลยจ้ะ เอาไปใส่ จะได้ไม่ต้องเดินกลับไปรถบ่อยนะจ๊ะ นี่จ้ะ เวลาแถวบ้านพี่โยมีงานมีการ งานบวช งานขาวดำอะไร ถ้ามีขี้เหล็กก็มาหาตามนี่แหละจ้ะ ตามคลองตามอะไร เพราะว่าในหมู่บ้านก็ช่วยกันปลูกเอาไว้นะจ๊ะ เวลามีงานมีการจะได้มาหา ไปแกงไปกินจ้ะ ปลูกเอาไว้รอบสระน้ำหมู่บ้าน ใครอยากมาเก็บก็มาได้จ้ะ ไม่มีใครหวงกันนะจ๊ะ เพราะว่ามาร่วมกันปลูก แดดร้อนแต่เช้าเลยวันนี้ โอ้ ดีพี่โยเอาหมวกมา ก็ยัง 7 โมง 8 โมงอยู่เลยจ้ะ บ้านพี่โย แต่ว่า โอ้ แดดอัศจรรย์ น้องแนนตัดอ้อยจะเป็นยังไงดอกนี่ สงสารน้องอยู่จ้ะ แต่ว่าก็ยังว่าเลยนะจ๊ะ ต้องเอาแบบว่าความอยู่รอดของครอบครัวนะจ๊ะ ค่าใช้จ่าย โยก็ยังมีรายได้ไม่เยอะ ก็ช่วยน้องได้นิดหน่อยนะจ๊ะ แต่ว่าน้องก็ต้องหาเองด้า เพื่อมานั่น เพราะเดี๋ยวน้องแก้มกับน้องต้นกล้า จักน้องต้นกล้านี่จะว่ายังไง จักจะเรียนต่อ ม.4 ม.5 ไม่ได้จ้ะ คอยดูอีกทีนึง ก็แล้วแต่เขา ครอบครัวเขานะจ๊ะ พี่โยก็ไม่ได้ไปก้าวก่ายอะไรมาก ไปบังคับมากก็ไม่ได้ แต่จะวัยรุ่นทุกวันนี้ เขาอยากเรียนก็ให้เรียน ไม่อยากเรียนก็แล้วไปจ้ะ พี่โยไม่ได้ไปอะไรกับเขาดอก จ้ะ พอเก็บได้พี่โยก็ใส่ถุง เดี๋ยวพี่โยขับรถไปลองหาซุมทางนู้นดูนะจ๊ะ มีไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจ้า เดี๋ยวไปกันนะจ๊ะ ย้ายบ่อนก่อน อันนี้พี่โยก็ย้ายบ่อนมาแล้วนี่ อันนี้เชิงเยอะหน่อยจ้ะ แต่ว่าต้นสูงนะจ๊ะนี่ จ้ะ เดี๋ยวพี่โยจะหาตัดกันนะจ๊ะ มาช่วยกัน <laughs> ช่วยพี่โยตัดกันนะจ๊ะ จ้ะ แต่ต้นนี้ก็เชิงสูงหน่อย แต่ว่ายอดหัวดีนะจ๊ะ ต้นสูงแต่ว่ายอดหัวดีจ้ะ ไปไหนมา หืม ไหนยายแมวล่ะ ยายแมวอยู่บ้าน หนูไปไหนมาล่ะลูก ไปเล่นตรงนู้นมา อย่าไปใกล้น้ำหลายเด้อ ไปคนเดียวนะ ก็มาเจอลูกหลานแถวบ่อนตัดขี้เหล็กนะจ๊ะ แต่บ้านก็อยู่แถวๆ นี่แหละ จะเป็นลูกหลานเพื่อนแมรี่นะจ๊ะ ก็เป็นเพื่อนสนิทกันของแมรี่เลย โอ้ ยอดอัวๆ ดีของคน อันนี้แหละจ้ะชีวิตความแบบว่าธรรมดาของพี่โยนะจ๊ะ อยู่บ้านอยู่ช่อง หาอยู่หากินแบบนี้เลยจ้ะ ง่ายๆ ไม่ต้องยุ่งยากวุ่นวายอะไรกับใคร ถือว่าไม่ต้องไปดิ้นรนแข่งขันกับใครนะจ๊ะ อยู่แบบบ้านๆ ของพี่โยไปเลย นี่ก็ถือว่าได้หลายแล้วเด้นี่ ใส่ลงไป เดี๋ยวหาไปเยอะๆ จ้ะ เพราะว่าพอไปต้มแล้ว มันก็จะยอบนะจ๊ะ พวกขี้เหล็กพวกอะไรนี่ ยอดสูงๆ ก็จะเอายากอยู่แล้วว่า โยก็จะยื้อไม่ถึง แต่ว่ามันอั๊วะดี พอตัดไปพอมีผลก็รัดนะจ๊ะ ถึงบ้านก็ไปช่วยกันกับแม่ลีรูด โยจะยึดเอาได้ไหมเนาะ นี่สูงแท้ ได้อยู่ ได้อยู่ มันจะยอดอั๊วะ จะหาเก็บไปเรื่อยๆ นะจ๊ะ จ้ะ อั๊วะจ้ะนี่ พี่โยก็ย้ายมาอีกฝั่งหนึ่ง ต้นเดียวกันนี่แหละจ้ะ แต่ว่าย้ายฝั่งมาเก็บเฉยๆ เพราะว่าอันฝั่งถนนเนี่ยเขาจะเก็บแต่ฝั่งถนนนะจ๊ะ ไม่เดินเข้ามาในข้างในเขตนั่น เห็นขี้เหล็กแล้วคิดถึงน้องสาวเฉิมนะจ๊ะ เห็นน้องชอบแกงไปขาย เอามาเก็บแถวบ้านพี่โยนี่ได้ไปหลายเด้นี่ ได้หลายหม้อเลยแหละจ้ะ มาจ้า มาช่วยพี่โยเก็บยอดขี้เหล็กอั๊วะๆ เลยจ้ะ ตัดๆ แล้วพี่โยก็ใส่ถุงไปจ้ะ โอ้ ใส่เกินหม้อแล้วบัดนี้ ถ้าว่าจะไปแกงกินเวลาเดียวนะจ๊ะเนี่ย ตัดไปตัดมาได้เพลินเลยจ้ะ ยอดข้างบนนี่อั๊วะดีจ้ะ ขี้เหล็กนี่ถ้าเจียวดีๆ นี่ก็ไม่ขมนี่ก็กินอร่อยนะจ๊ะ แบบแถวบ้านพี่โยเขาก็ชอบแบบว่าขมแบบปะแหล่มปะแหล่มจักหน่อย ก็เดี๋ยวจะพาไปดูวิธีการต้มขี้เหล็กของแม่ลีนะจ๊ะ สูตรการต้ม แต่บ้านพี่โยจะนิยมตำเอานะจ๊ะ พอต้มเสร็จแล้วก็เอามาตำให้มันละเอียด อันนี้ก็เป็นยอดขี้เหล็กที่พี่โยเก็บได้จ้ะนี่ ได้เยอะจ้ะนี่ แกงหม้อหนึ่งเลยจ้ะนี่ โอ้ นี่ก็เป็นผลงานของวันนี้ของพี่โยเนาะ <laughs> จะมาหาเก็บคนเดียวก็ได้จ้ะ เพราะว่ามันอั๊วเนี่ย นู้ยาวถึงนู้นยังเก็บไม่หมดเลยจ้ะเนาะ จ้ะ เผื่อมีงานมีการก็จะมาหาเก็บกันนี่แหละจ้ะนี่ อะไรจ้ะ คลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้นะจ๊ะ พี่โยก็พามาดูเก็บขี้เหล็ก เอาไว้ไปแกงกินตอนเย็นนะจ๊ะนี่ พี่โยก็ต้องขอขอบพระคุณ FC ทุกๆคนด้วยจ้า ที่ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ้า พี่โยรัก FC ทุกคนด้วยจ้า